สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาผ่าเครื่องนะครับ ร้อยสิบ ไอ นะครับ ลูกห้าสามนะครับ เครื่องแข่งนะครับ ก็ ตอนนี้รื้อจะหมดแล้วนะครับ ก็ใช้คลัตช์เดิมเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ คลัตช์เดิมเลยนะครับ ไม่ใช่คลัตช์ร้อยยี่สิบห้านะครับ ที่ลงคลิปไปนะครับสับสองสับสามลอยเลยนะครับ แผ่นคลัตช์ของร้านนะครับ แล้วก็ ตัวหวีกดนะครับ เป็นหวีกดนะครับ นี่หวีกดแต่งครับ แบบพิเศษนะครับ แบบว่าเกียร์ไม่แข็งนะครับ แล้วก็ไม่นิ่มเกินนะครับ แต่เวลายัดเกียร์แล้วโดดเลยนะครับ นี่ครับ ก็แผ่นคลัตช์กับตัวนี้ยังไงครับ ที่ทำให้มันโดด ก็เดี๋ยวเรามาดูครับช่วงล่างครับ เดิมๆหมดเลยนะครับคันนี้ อ่ะตอนนี้ก็รื้อออกแล้วครับ เดี๋ยวพามาดูลูกสูบก่อนนะครับ ลูกสูบก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นลูกห้าสิบสามธรรมดานะครับ นี่ครับ ลูกห้าสามธรรมดานะครับ อ่า เนี่ยวาล์วชนด้วยครับหน่อยนึง แล้วก็เอ่อตะแกรงนะครับ ก็มีเอ่อ เศษ ลูกยางนะครับอ่าแตกนะครับ เข้ามาอุดนะครับ นี่ครับเต็มเลยครับ แต่ว่ายังขี่ได้ครับ ยังไม่มีอาการอะไร แต่ครับว่าเหมือนลูกจะติดแต่ยังไม่ติดนะครับ ก็ใช้น้ำมันเครื่องดีนะครับ เสื้อสูบก็ของที่ร้านนะครับ ตัวธรรมดาเลยนะครับ เสื้อลูกห้าสามนะครับ <coughs> อ่าตัวธรรมดาเลยนะครับ ที่ขายอยู่นะครับพันหกนะครับ เสื้อลูก ฝาสูบก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ รูพอร์ตก็ เปิดให้ดูใน YouTube อะครับ ก็วิ่งได้นะครับ จี พี เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกเลยเนี่ย สองโลก็ test มาแล้วครับ อันนี้สองร้อยหนึ่งเมตรครับ จี พี เอส ขึ้นอยู่ร้อยสิบกว่าครับ สองร้อยนะครับสองร้อยเมตร ก็เวลาความเร็วอยู่ที่ แปดจุดเก้า นะครับ เครื่องก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ คลัตช์ก็คลัตช์สามก้อน เดิมๆนะครับ นี่ครับ ก็เป็นระบบคลัตช์เท้านะครับ เดี๋ยวต่อไปแล้วก็ มารื้อดู ช่วงกลางกันนะครับ เดี๋ยวดูครับ แคมก็แคมเจียนะครับ แคมเดิมเจียนะครับ นี่ครับ แคมเดิมเจียมือนะครับ ตัวละหนึ่งพันนะครับ ที่ขายอยู่นะครับ ก็ดูผลงานนะแล้วกันครับ นี่ครับ ครับ วิ่งได้ครับ ของบ้านๆเลย ทำรถไม่ต้องไปคิดเยอะครับ ธรรมดาธรรมดาหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นชุดเกียร์เดิมนะครับ ที่เอาไว้สำรอง นี่ครับ เกียร์เดิมหมดเลยครับเอาไว้สำรอง เผื่อตัวไหนมันฝืดมันแตกมันเข้ายากก็เปลี่ยนยกชุดเลยครับ จานไฟก็เดิมๆเลยนะครับ
ลูกกลิ้งแตก
นี่ เจอสาเหตุแล้วครับ เครื่องไม่เดินนะครับ ท้ายไม่เดินนะครับ วิ่งวิ่งอยู่แล้ว อ่า จากตอนแรกท้ายเดินอยู่นะครับ ไล่นะครับ วิ่งอยู่แปดเก้าจะให้ลง แปดแปด แปดเจ็ด แปดหกนะครับ มันไม่ลงครับ ผมก็ผ่าเครื่องดูดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าผมไล่ปุ๊บเวลามันต้องลงทันทีครับ นี่ครับก็เจอปัญหาแล้วครับ ลูกยางแตกนะครับ ลูกกลิ้งแตกนะครับ แล้วไปอุดตะแกรงน้ำมันเครื่องนะครับทำให้น้ำมันเครื่องนะครับ ดูดมาเลี้ยงลูกสูบไม่พอนะครับ ลูกสูบเหมือนจะเบรกแต่ยังไม่เบรกนะครับ ก็ถ้าวิ่งอีกสองสามรอบน่ากลัวจะติดครับ ลูกสูบก็อาจจะติดจะหายเยอะกว่านี้ได้ครับ ก็รื้อเครื่องดูดีกว่านี่ครับ เจอสาเหตุแล้ว ทำไมมันไม่เร็วสักทีครับนี่ครับ ไล่ยังไงก็อยู่เวลาเท่าเดิม ก็ลูกยางแตกนะครับ แล้วมันก็ไปสีครับ โซ่ไปสีกับเหล็ก โซ่เราลิ้นก็หย่อนครับ พอตัวนี้แตกนะครับ พอโซ่เราลิ้นหย่อนปุ๊บ mark ก็เพี้ยน พอ mark เพี้ยนแล้วก็จุดระเบิดผิดจังหวะนะครับ เหมือนกับเราตั้ง mark ผิดแล้วเอารถไปขับนะครับ ก็ รอบ รอบต่ำๆอาจจะปกตินะครับ ติดเครื่องได้ slow ได้ปกติ แต่เวลารอบสูงแล้วพอโซ่มันกระพือขึ้นมาเต็มที่ของมันนะครับ รอบหมื่นกว่านะครับ mark มันก็จะเพี้ยนไปเองโดยปริยายครับ โดยที่ว่าเราตั้ง mark ถูกนะครับ แต่ว่ามันจะเพี้ยนเองได้ครับ เพราะว่ามันไม่อยู่ตำแหน่งเดิมของมันนะครับ อ่ะ เราก็มาผ่าช่วงกลางดูครับ กล่องตัวนี้ก็เป็นกล่อง remap นะครับ กล่องเดิมนะครับ remap ก็ระบบชุดไฟนะครับ เป็น Super Cub หมดเลย นะครับ ยกเว้นอย่างเดียวครับ สวิตช์กุญแจเดิม ตัวนี้เครื่องตัวนี้วิ่งมานะครับ ประมาณน่าจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ สนามนะครับ ก็ ฟาดถ้วยมาน่าจะห้าสิบกว่าใบนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ภายในระยะเวลาปีกว่าๆครับ ปีหนึ่งก็ไปสนามประมาณ สิบสอง ครั้งนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ บางทีก็สามเดือนครั้งสองเดือนครั้งนะครับ แต่ว่าไปแล้วเล่นทุกรุ่นเลยครับ เล่นทั้งร่างเดิมร่างเปิดนะครับ เล่นทั้งกล่องเดิมกล่องเปิดเลย ก็เดี๋ยวเราแข้งออกมาดูนะครับ ก็ติดกาวแน่นนะครับ ใช้มือได้แล้ว เดี๋ยวแตก ดันดิ ยกดิ เออ มือใหม่นะครับ อันนี้ ยังไม่เคยผ่าเครื่องครับ มือใหม่ครับ ยกขึ้น นี่ครับ ก็ถอดออกมาทันทันทัน ดูเกียร์ก่อนครับ นี่ครับ ระบบเกียร์นะครับ เดิมหมดเลยครับ เดิมหมดเลยครับอ่ะ อ้าวน็อตนี่มายังไงครับเนี่ย อ่าหลงเข้ามายังไงครับเนี่ยอยู่ในเครื่องหนึ่งตัวนะครับ อ๋อน็อตไอ้นี่น็อตจานไฟครับ นี่ครับน็อตที่ยึดจานไฟแน่เลยครับนี่จริงด้วยครับ กระโดดออกมานะครับหนึ่งตัวแต่ว่าไม่พังนะครับเดี๋ยวใส่กลับไปที่เดิมก่อนครับ หลุดเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย นี่ครับเกียร์เดิมหมดเลย แต่ตอนนี้ครับ ผมว่าจะลองเปลี่ยนเกียร์สี่สักหนึ่งตัว นะครับอ่ารถเกียร์สี่ตัวตามสักหนึ่งตัวถ้าวิ่งดีเดี๋ยวผมจะทำออกมาขายนะครับเพราะว่าตอนนี้สั่ง อ่าสั่งหล่ออยู่สั่งผลิตอยู่ ก็ต้อง test อ้าวนี่เกษตรอะไรเนี่ยอ๋อลูกยาง
เข้าไปขัดเกียร์
ก็ต้อง test หลายๆหลายๆตัวครับตัวไหนดีเดี๋ยวทำออกมาขายหมดเลยนะครับ ก็ test กับรถในร้านเลยนะครับสำหรับอะไหล่พวกเวฟซุปเปอร์คัพนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ทางร้านทำรถแข่งอยู่ก็ทำอะไหล่มา test ตลอดนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะตกเทรนเลยครับซื้ออะไหล่เราไปครับ นำเทรนตลอดครับเพราะว่าทำรถแข่งตลอดนะครับทุกสัปดาห์เลย อันนี้ก็เป็นข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยง นี่เดิมๆเลยครับก้านเดิมไม่ยืดชักเลยนะครับ ซื้อมาจากศูนย์นะครับเดิมๆนะครับ เบิกมาจากศูนย์เลยเดิมๆนะครับแล้วก็ เอามาใส่เลยนี่ครับ นี่รู้สึกว่าลูกปืนครับจะไปแล้วครับนี่ครับ โยกไปแล้วครับเนี่ยวิ่งไม่กี่รอบเองครับเนี่ย เพราะว่ารอบมันสูงครับแรงกระชากมันเยอะอ่ะจับแข็งให้พี่หน่อย ก็อย่างแรกครับเราก็ต้องเช็คศูนย์ดู นะครับเพราะว่า กล่องเดิมก็จริงห้าสามก็จริงแต่ว่ารอบมันสูงมากครับเป็นกล่อง remap นะครับ ก็ต้องดูศูนย์ก่อนครับว่าข้อเหวี่ยงเป็นยังไง นี่ครับก็เจออีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ข้อเหวี่ยงคดไปแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ คดแล้วก็ลูกปืนหลวมนะครับ ลูกปืนหลวมได้ ตัวนี้ก็ทำให้ mark เคลื่อนได้นะครับแล้วก็ลดเวลาไม่ลงนะครับ เดี๋ยวดูข้างซ้ายดีกว่าข้างซ้ายเห็นชัดเลย เนี่ยครับกระดกเห็นชัดเลยครับ ก็เดี๋ยวทำการนะครับ ตั้งศูนย์ใหม่นะครับแล้วก็ หาเกียร์อีกหน่อยนึงครับ หาเกียร์อีกสักประมาณ สองสาม ตัวครับผ่าเครื่องเปลี่ยนผ่าเครื่องเปลี่ยนแล้วก็ไปไล่นะครับ เดี๋ยวเวลาดีเมื่อไหร่ปุ๊บค่อยออกสนามนะครับตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากสองสนามได้สองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์เราจะออกทีแล้วครับตอนนี้จะออกเป็นเดือนละสองครั้งแล้วครับ ก็ถ้าวิ่งได้นะครับผมไปทุกอาทิตย์เลยนะครับ แต่ถ้าวิ่งยังไม่ค่อยได้นะครับรถยังวิ่งไม่ค่อยดีผมก็ยังไม่ออก <laughs> เก็บตัวก่อนครับเก็บตัวก่อนก็อันนี้เป็นชุดห้าสามนะครับ ดันโลได้แข่งได้ครับแต่ถ้าดันโลแนะนำลูกหัวเรียบนะครับถ้าเกิดว่ารถสั้นๆสองร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรก็ทำหัวนูนไปเลยนะครับเพราะว่าความร้อนจะได้ไม่เยอะครับกำลังอัดก็ไม่เยอะเกิน นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ